สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราชาวหัวตอราชบุรีทีมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับ พาทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศของจังหวัดราชบุรีนะครับ กับความสวยงามนะครับ เชิญชมและรับฟังครับ
ราชบุรีเป็นยังไง เต้นห้วยต้นห้างมาแล้วนะครับเต้นห้วยต้นห้างเป็นไงน้ำไม่กระจายนะครับโอ้โห ตามด้วยลงบ้านโคก ขอบนะครับไม่ธรรมดานะครับฝนตกใหม่ๆ ตีน้องแก้ ตามด้วยปังปุยนะครับและบอมสายเบิร์นนะครับโอ้โหสุดยอด
ก็บอกแล้วนะครับว่าน่าติดตามนะครับ หัวตอราชบุรีทีมนะครับ กับความสนุกสนานของเรานะครับ ก็ให้ดูกันไปนะครับ
สภาพนะครับของทีมหัวตอเราวันนี้นะครับมีแต่ขี้ดินขี้เปอะขี้โคลนนะครับ นี่นะครับ โซนิกของตีหนองแกนะครับ เวฟร้อยยกสูงนะครับ ตัวนี้เป็นเวฟร้อยเดิมๆนะครับ
ตีตีตีชักตีชักไว้ตีชักไว้
คันนี้เป็นโนวาห้าเกียร์นะครับ
โอ้ดูดิ โอ้
คันนี้ของปองปุยนะครับโนวาห้าเกียร์
เลยอะมันต้องรอลื่น
นี่นะครับทีมงานของเรานะครับ เต้นห้วยต้นห้างมาแล้วครับ โอ้โหสุดยอด เต้นห้วยต้นห้างนะครับ โอ้โหความมันนะครับวันนี้ฝนตกนะครับ ลงมันโค้งนะครับเป็นไง มาด้วยความแรงของโซนิก ฟังเสียงนะครับตีน้องแก โอ้โห ไอ้เบิร์น เป็นซ้ายปิ้นขวา ตามด้วยปังปุยนะครับ โอ้โหลอยไปเลยนะครับ ปังปุยเป็นไง ปังปุยเป็นไงครับ ตามขึ้นไปดูเลยนะครับปังปุย สุดยอดทุกคนนะครับในทีมงานของเรานะครับ โอ้โห วันนี้ไม่ธรรมดานะครับข้างล่างเป็นเหวนะครับ จริงเลยนะครับ มาแล้วครับบอมสายเบิร์น เป็นไง เป็นไงเป็นไง โอ้โหสุดยอด สุดยอดครับ
เอาครับเอาครับเอาครับ เอาเอาเอา เอาครับเอา
มาแล้วครับตีน้องแก จะผ่านเนินนี้ได้ไหม โอ้โหสุดยอดนะครับตีน้องแก ปังปุยนะครับเป็นไง ปังปุยเป็นไง โอ้โห สุดยอดนะครับปังปุยเรามาดูเต้นห้วยต้นห้างกัน เป็นไงเป็นไงเต้นเป็นไง โอ้โหสุดยอดนะครับเรามาดูหลงบ้านโคก เป็นไงครับหลง โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดสุดยอดนะครับหลงบ้านโคก ตีน้องแกเป็นไงครับโอ้โหลอดเถาวัลย์มาเลยนะครับ ตามด้วยต้นห้วยต้นห้าง ความมันของเรานะครับ สุดยอด อุปสรรคเยอะมาก ลงบ้านโคกโอ้โหถึงก็ต้องลงเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับทีมนี้ ผมบอกไม่ไหว ผมบอกไม่ไหวจริงๆนะครับ โอ้ ช่วยตัวเองนะครับไม่มีใครช่วยนะครับ กลางป่าไม่มีคนช่วยนะครับ คนต่อไปบอมได้เบิร์นเป็นไงบอม บอมไม่ไหวไหวไหมบอมไหวไหมเฮ้ย ตามด้วยปางปุยนะครับความสูงเป็นอุปสรรค นี่นะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ไปเลยครับ มาดูกัน ดูกันที่จะไหวไหม นี่นะครับอุปสรรค อุปสรรคของ เรานะครับ ขาประจำนะครับปังปุยกับความสูงนะครับ โอ้ยวันนี้นะครับสุดยอดนะครับ มาต่อที่เรามาดูข้างหน้าต่อนะครับ เรามาดูข้างหน้านะครับ เรามาดูข้างหน้ากันนะครับ เป็นไงครับเรามาดูข้างหน้ากัน โอ้โห ล้อนี้ปั่นเป็นลูก วงกลมๆเลยนะครับ โอ้โห ตีน้องแกบอกสุดยอด วันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับทริปเรานะครับ กับความมันนะครับ มาดูหลงบ้านโคก จะผ่านได้ไหมนะครับ เรามาดูล้อ ดูล้อนะครับ โอ้โห หลงบอกแทบตายเลยนะครับ มาดูบอมสายเบิร์นมั่ง เนอ มาดูได้ไหวไหม โอ้ยโอ้ยได้นะครับบอมสายเบิร์น มาดูปังปุยกันต่อ มาดูปังปุยกันต่อ ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมปังปุย ไหวไหม ลงบ้านโคกแบบสบาย โอ้ ตามด้วยต้นหุ้ยต้นห้าง โอ้ สุดยอดนะครับ ตีน้องแก มาเป็นอันดับสาม โอ้โห โอ้ เป็นไงปังปุยสุดยอด ตามด้วยบอมสายบนบอมสู้ดู โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ พอต่อทีมราชบุรีของเรานะครับ นี่เป็นไงกัน เป็นไงครับความรู้สึก
โอ้โหสุดสุด
โอ้โห
มันนี่มัน
เป็นไงครับความรู้สึกปังปุย สุดยอดนะครับบอมไทยเบิร์นว่าไง
มันนี่คลิปนี้มันมาก
มันสุดยอดตีน้องแก ตีน้องแกว่าไง
ยังหายใจไม่ทันครับ
ก็เป็นยังไงนะครับ รับชมรับฟังบรรยากาศของหัวต่อทีมราชบุรีนะครับ เราก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้ามาชมบรรยากาศ ของอำเภอเมืองอำเภอปากท่ออำเภอจอมบึงอำเภอบ้านคานะครับ กับบรรยากาศที่สวยงามนะครับ ซึ่งทุกคนก็อยากจะไฟฟ้าเพื่อความสนุกความสนานนะครับ ได้ความสุขกลับบ้านนะครับกับพวกเรานะครับ ชาวหัวต่อทีมราชบุรีนะครับ